ที่เราจะไปกินอาหารเช้ากันนะครับ โอ้โห วันนี้หมูเด้งตัวแม่กับหมูเด้งตัวลูกครับ พร้อม ที่จะเล่นน้ำ
หมูเด้งกับไปเล่นน้ำ
นี่โอ้โห ถอดรองเท้าก่อนนะมือแตะเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยเปียกกันนะไปนั่งกินข้าวก่อนเดี๋ยวเปียกขึ้นมาก่อน
เข้าก่อน
โอ้โหดูภูเขาหินนี่โอ้โหเนี่ยวิวสวย วิวสวย ว้า ภูเขาหินตรงนี้มันช่างสวยงามจริงๆวิวสวย เดี๋ยววันนี้ยาวๆครับ เกาะพีพี ดำน้ำดูปะการัง วิวสวย โอ้ บักโบกพาว บะเลอบะลา Hello how are you โอ้น้ำเย็นมากเลย
มันยังไม่เย็นหรอก
เดี๋ยว <laughs> กินข้าวก่อนเดี๋ยวดีพามาเล่นไป
เดี๋ยวไม่มีแรง
เดี๋ยวเล่นแล้วมันต้องเล่นนานคุณซื้อเดี๋ยวดีไม่รอเดี๋ยวดีเล่นหรอกนะเอ้ยคุณซื้อเล่นหรอก ไปกินข้าวก่อน
เฮ้ย ไปทะเลอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปเล่นน้ำทะเล บรรยากาศยามเช้ากับ หาดไร่เล กินข้าวเติมพลังกันก่อนแล้วเดี๋ยว ไปลุยฮะขึ้นเรือยาวๆอ่ะ
อีกแล้ว
โอ้โหกินยังไม่ถึงไหนเลยอิ่มแล้ว
ตอนนี้กินข้าวกันเสร็จแล้วครับก็ ด้วยความต้องการจะลงน้ำของน้องกุนซือฮะเราก็จะพาแม่หมูเด้งกับลูกหมูเด้งนะครับ ไปเล่นน้ำก่อนนะครับตรงนั้นคือภูเขาหินที่เรานั่งเรือข้าม อ้อมมานะฮะโอ้เย่ วิวสวย แมง
หนาว อ๋อมันไม่มันต้อง
หนาวมาก โอ้ แม่หมูเด้งก็มีแว่นตาแล้วเขาเริ่มแล้ว เริ่มเป็นแล้วยังเริ่มเป็นผู้หญิงติดแกรมแล้ว มาหมูเด้ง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 มาหมูเด้ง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  นะฮะ
เดินมาแล้วนะ
<laughs> มาตรงนี้มาหาดิเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หนาว
<laughs> ไม่หนาวน่ะเด็กมันอยากเล่นน่ะ <laughs> Good morning
มันหนาวอะ
<laughs> โอเค
เอากินเอา
บายชอบเลย
มันปีนได้แล้ว
นี่มาแล้วผมเลย และแล้ววันนี้พวกเราก็จะได้มาลงน้ำที่นี่
อย่ากระโดดสิมันเปียกนะ
มีไอพ่นมีไอพ่นด้วย ไอพ่นนะ หนาวสุดๆไปเลยครับทุกคน
ไม่ใช่คุณอยู่แล้ว แต่ที่ใส่หน่อย
โอเค Are you ready?
ยายดี
เธอหันหน้าไปหากล้องแล้วกระโดดถอยหลัง
ฮะ
ได้ไหมมายืนตรงนี้สิ แรงมาก
เฮ้ยสั่ง ตั้งได้แล้ว
Yes you.
Easy.
It's you. It's you.
No, it's not.
นี่ครับ ทางขึ้นห้องของเรา ตอนที่ เมื่อคืนนี้เรามันมืดนะ ดูสิ แต่ผมมีข้อ น่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ฮะสูงนะ ตรงชานบ้านตรงนี้ เมื่อเช้า เมา ปิดประตูปุ๊บ กูจะเดินลงนี่เลยเฮีย ดูดิ ตกลงไปนี่เฮีย เสียชีวิตได้ มีทำอะไรกั้นไว้หน่อยก็น่าจะดีกว่านะ
นี้
เพราะว่ามัน
ถีบไปทำไมอ่ะ
สูงมากเลย
ขี้เหรอ
หมูเด้งเป็นไงหมูเด้ง
เดี๋ยวมา
อ้าวเด็กน้อยเปลี่ยนชุดเดี๋ยวจะไม่สบายเอาชุดเปียกเก็บใส่ถุงใหญ่ๆ โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไป ขึ้นเรือครับทุกคน ปาร์ตี้นี้โอ้โห สมรภูมินี้ กลิ่นมวลสารแน่นมาก
มันเต็มแล้ว
ตุงๆเลย